ดีกว่านะฮะจังหวัดเชียงใหม่เองก็ประสบปัญหาฝุ่นควันเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเขาบอกว่าจะยกระดับความช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์ค่าคุณภาพอากาศนะครับที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเข้าสู่เกณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับสรุปสถานการณ์และการป้องกันควบคุมไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับว่าสถานการณ์ไฟป่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่เกิดจุดความร้อนรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด จุดครับอยู่ในอันดับที่หกใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือโดยเป้าหมายของจังหวัดปีนี้ก็คือการลดจุดความร้อนลงให้ได้ร้อยละยี่สิบจากค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังนะครับไม่เกิน เก้าพันแปดร้อยสามสิบสาม จุดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เกิดจุดความร้อนแล้วประมาณ ห้าพัน กับ สี่สิบแปด จุดครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยต่อว่าจากการจากสถานการณ์ค่าคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเข้าสู่เกณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและยังไม่มีกำหนดเวลาที่จะลดลงในระยะเวลาอันใกล้จึงยกระดับการแก้ไขปัญหาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทันต่อเวลาและเหตุการณ์โดยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ยกระดับการช่วยเหลือประชาชนให้หน่วยงานสาธารณสุขจัดหาและแจกจ่ายหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า แก่ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยงเป็นลำดับแรกพร้อมกับจัดให้มีห้องปลอดฝุ่นให้บริการประชาชนอาทิศูนย์พักคอยห้องประชุมและให้แสวงหาความร่วมมือจากร้านค้าร้านอาหารห้างสรรพสินค้ามาร่วมเป็นเครือข่ายห้องปลอดฝุ่นค่ะไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้รู้สึกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะขึ้นมา สามวัน สี่วันแล้ว เราก็ยกระดับการปฏิบัติการที่จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยสามารถออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องรอประกาศภาวะวิกฤตใดๆก็สามารถยกระดับขึ้นมาได้ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป็นศูนย์เรียกว่าสชฟชมนะครับ เมื่อเช้าผมได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการที่จะนำความช่วยเหลือออกมาให้พี่น้องประชาชน แม้ว่าเป็นหน้ากาก ที่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เรียกอะไร
เดือนเก้าห้า
เอ็น เก้าห้า ที่จะต้องนำมาใช้ในพื้นที่ไหนบ้าง ให้ทางกรมควบคุมมลพิษกับทางปภทสเนี่ยสาธารณสุขเนี่ยอาจารย์มชเนี่ยดูทุกวันเป็นรายอำเภอเลย พื้นที่ไหนเรียก priority มาบอกตัวเลขมา ว่าค่า พี เอ็ม เท่าไหร่ แล้วเราต้องช่วยตรงไหน ที่ ลำดับก่อนหลัง